เรียน นายวิสูตร ชัชวาลวงศ์คุณจากการจัดการแข่งขันครั้งนี้ตามลำดับขอบคุณครับ
ขอบพระคุณคุณที่
สีมาท่านผู้มีเกียรติพี่น้องนักปั่นทั้งที่ โคราชการจัดกิจกรรม ปั่นจักรยานงานในงานฉลองวันแห่งชาติ
นะครับ ขอบคุณนะครับทีมนักปั่นประเภท
ของชัยท่านท้าวสุรนารีประจำปี 2563 เนื่องด้วยเพื่อส่งเสริม หางบประมาณสนับสนุนสโมสรกีฬาจักรยานจังหวัดนคร
ลำดับต่อไปลำดับที่ 3 ค่ะ พร้อมกันนี้เดอะมอลล์ค่ะยังคงให้การสนับสนุนกิจกรรมนะคะ รวมถึงกิจการที่ต่อเนื่องหรือว่าใกล้เคียงที่เกี่ยวข้องค่ะ ซึ่งเป็นประโยชน์กับการประขอเรียนเชิญนะคะ ตัวแทนจากตลาดเซฟวันค่ะ เรียนเชิญค่ะ ขอเฮอีกหนึ่งครั้งได้ไหมคะ 1 2 3เฮ
คุณงามความดี ช่วยกันส่งเสริมที่ท่องเที่ยว
ตลาลม คุณ นะครับ4 นาทีครับกรรมการ60 กิโลนะครับคนที่ทง65 กิโลครับประท้วง ตอนนี้ครับเฮียเสงนะครับนี่ทีมสิงห์สั่งแซนะครับจะมาควบคุมความเร็วไม่ให้เกิน2 1ขอบคุณนะครับนักปั่นทุกท่านขอบคุณท่านปลัดจังหวัดประธานในพิธีนะครับแล้วก็แขกทุกเกียรติทุกท่าน ท่านนาวากาศเอกพัชรพลบัวแย้มปฏิมา คุณชินภัทร ท่านอนุวัฒน์ อุปนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดนครราชสีมา ชมรมหลายชมรมนะครับมาจากป่าซางลำพูนเชียงรายเวียงป่าเป้า นะครับแล้วก็จากอุดรขอนแก่นสระบุรี จังหวัดกระบี่ก็มาถึงที่นี่ด้วยเหนือ ชมรมสมาคมจักรยานเสือเขาแดงบุรีรัมย์ทีมพลันไว้จังหวัดสระบุรีทีมศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีศิษย์หลวงพ่อดีวัดหลวงจอกทีมพัฒนีไบป่าซางภูแบ็กสาธารณสุขจังหวัดทีมไทยฮอนด้าทีมชมรมจักรยานเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายทีม ขอบคุณท่านพลเอกธงชัยกสินประธานที่ปรึกษาของเรามาช่วยสนับสนุนและท่าน ขอบคุณท่านปลัดจังหวัดนะครับที่เป็นท่านตัวแทนผู้ว่าราชการวิเชียร จันทรวไดย เอาเป็นประธานในพิธีเปิดของเราเอา20อยู่นี่ครับ20อยู่นี่ไม่เป็นไรครับบางทีสมัครผิดพ่อ จะไปก็ไปครับ อาการกลับมาครับเดี๋ยวลูกเรียกแล้วครับโอ้เรียกน้องที่เรียกนะครับ สวัสดีครับ เอา ตามมาเลย ที่ปั่นไม่ไหวครับรถเพิ่งสูบลมมาตอนนี้ขี่สนุกสนานเป็นท่องเที่ยวโปรโมทจังหวัดนครราชสีมากระตุ้นเศรษฐกิจของเรา จากทีมไทยฮอนด้าทีมฟิตเนสไลฟ์สไตล์ ทีมปั่นเราสู้โนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์ทีมศิษย์หลวงพ่อดีทีมสวเมืองปักสวสี่คิ้วนะครับมาด้วยสวสี่คิ้วอ้อบุรีรัมย์ จากจังหวัดลำพูนลักกี้ไบป่าซาง อุบลก็จังหวัดอุบลก็มาด้วยขอประท้วงครับอุบลมาด้วยมาภาคอีสานของเราริมชายแดนท่านพล ขอบคุณมากครับชมรมจักรยานต่างๆชมรมประมาณ200คันนะครับ20 กิโล